เธอต้องการให้ชีวิตโงหัวขึ้นจริงๆใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นจงเปลี่ยนความคิดที่มีต่อชีวิต เปลี่ยนความคิดที่มีต่อตัวเอง จงคิด พูด และทำ เสมือนเธอเป็นพระเจ้า สนทนากับพระเจ้า ตอนที่2 โดย นีล โดนัลด์ วอน แน่นอน การทำอย่างนั้นจะแยกเธอออกจากคนส่วนใหญ่ และบรรดาเพื่อนมนุษย์ของเธอ พวกเขาจะเรียกเธอว่า คนบ้า และจะหาว่าเธอดูหมิ่น จาบจ้วง ในที่สุดก็จะทนไม่ได้ และพยายามดึงกางแขนเธอ พวกเขาไม่ได้ทำอย่างนั้น เพราะคิดว่าเธอกำลังอยู่ในมายาการของตัวเอง คนส่วนใหญ่มีมารยาทพอที่จะปล่อยให้เธอสนุกกับความบันเทิงส่วนตัว แต่เป็นเพราะว่าไม่ช้าก็เร็ว คนอื่นๆก็ถูกดึงดูดเข้าหาความจริงของเธอ เพราะคำสัญญาที่เธอให้แก่พวกเขา นี่คือช่วงที่เพื่อนมนุษย์ของเธอจะเข้ามายุ่งเกี่ยว จุดนี้เองที่เริ่มข่มขวัญพวกเขา เนื่องจากเพราะความจริงอันเรียบง่ายของเธอ เมื่อแสดงออกมาอย่างเรียบง่าย จะมอบความงามยิ่งกว่า ปลอบโยนยิ่งกว่า สันติยิ่งกว่า เบิกบานยิ่งกว่า รักตนเองและรักผู้อื่นมากกว่า กลวิธีใดๆที่เพื่อนร่วมโลกของเธอจะเสกสรรขึ้น หากพวกเขายอมรับความจริงนี้ไว้ ย่อมหมายถึงการสิ้นสุดวิถีของตน และยังหมายถึงการสิ้นสุดของความเกลียดชัง ความกลัว มานะถือตน และสงคราม คือจุดจบของการประณาม และการเข่นฆ่าในนามของฉัน จุดจบของความคิดว่าอำนาจคือธรรม จุดจบของการค้าผ่านทางอำนาจ จุดจบของความซื่อสัตย์และภักดีเพราะความกลัว จุดจบของโลกที่พวกเขารู้จักกัน และเป็นโลกที่เธอได้สร้างขึ้นมายาวนาน ฉะนั้นจงเตรียมตัวให้พร้อมเถิด ดวงวิญญาณที่ดีเอ๋ย เพราะพวกเธอจะถูกด่าว่า ถมถุย หมายหัว และทอดทิ้ง กระทั่งในที่สุด พวกเขาจะกล่าวหาเธอ ทดลองเธอ และตัดสินว่าเธอมีความผิด ด้วยสารพัดวิธี นับแต่ห้วงยามที่เธอยอมรับ และรับภารกิจศักดิ์สิทธิ์ไว้ เป็นภารกิจแห่งการตระหนักรู้ในตน ถ้าอย่างนั้นจะทำไปทำไมใช่ไหม ก็เพราะเธอไม่ใส่ใจการยอมรับและการรับรองจากโลกอีกต่อไป ไม่พอใจกับสิ่งที่โลกนำมาให้อีก และไม่ยินดีกับสิ่งที่มันมอบให้คนอื่นๆด้วย เธออยากให้ความเจ็บปวดสิ้นสุด ความทุกข์ทรมานยุติ มายาสลาย เธอพอแล้ว กับโลกที่เป็นอยู่นี้ และแสวงหาโลกใบใหม่ ทว่าไม่ต้องเสาะหาอีกต่อไป แต่จงนำมันออกมา ช่วยให้ผมเข้าใจมากกว่านี้ได้ไหมครับ ว่าต้องทำยังไง ได้ อันดับแรก มุ่งไปที่ความคิดสูงสุดที่มีต่อตัวเอง จินตนาการว่าจะเป็นอย่างไร ถ้ามีชีวิตตามความคิดนี้ทุกวัน จินตนาการว่าเธอจะคิดอะไร จะทำ พูด หรือตอบสนองต่อสิ่งที่คนอื่นๆพูด และทำอย่างไร เธอเห็นความต่างระหว่างภาพนั้นกับสิ่งที่เธอคิด ทำ และพูดในปัจจุบันไหม ครับ ต่างมากทีเดียว ดี ควรเป็นอย่างนั้น เพราะเรารู้ว่า ตอนนี้เธอไม่ได้ใช้ชีวิตตามภาพความคิดสูงสุดกับตนเอง เมื่อเห็นความต่างระหว่างจุดที่เธอเป็นกับจุดที่อยากเป็นแล้ว ให้เริ่มเปลี่ยนความคิด คำพูด และการกระทำของเธออย่างมีสติรู้ตัว ให้สอดคล้องกับภาพอันสง่างามที่สุดของเธอ สิ่งนี้ต้องอาศัยความเพียรพยายาม ทั้งใจและกาย ต้องตรวจสอบต่อเนื่องในการคิด พูด และทำของเธอ ขณะต่อขณะ และยังเกี่ยวกับการเลือกอย่างมีสติด้วย กระบวนการทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกโดยรวมของเธอ สิ่งที่เธอพบหากตัดสินรับความท้าทายนี้ก็คือ เธอได้ใช้ชีวิตเกินครึ่งหนึ่งอย่างขาดสติ หรืออาจพูดได้ว่าไม่รู้ตัวต่อสิ่งที่เธอเลือกคิด พูด และทำ จนกว่าจะประสบผลลัพธ์สิ่งเหล่านั้น แล้วเมื่อเธอประสบผลลัพธ์ดังกล่าว เธอก็ไม่ยอมรับว่าความคิด คำพูด และการกระทำของเธอมีส่วนเกี่ยวข้อง นี่คือการเรียกให้หยุดใช้ชีวิตด้วยความหลับไหลไร้ซึ่งสติ นี่คือความท้าทายที่วิญญาณเธอเรียกร้อง นับแต่ประถมกาล การตรวจสอบจิตใจของตัวเองแบบนั้น ดูเป็นเรื่องน่าเหน็ดเหนื่อยสาหัสมากเลยครับ อาจเป็นอย่างนั้นจนกว่าจะกลายเป็นธรรมชาติที่สองไป ที่จริงมันคือธรรมชาติที่สองของเธอ ธรรมชาติแรกของเธอคือ การรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ธรรมชาติที่สองคือการเลือกที่จะแสดงถึงธรรมชาติแรก ซึ่งเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของเธอ อย่างมีสติรู้ตัว ขอโทษนะครับ การตรวจสอบทุกความคิด คำพูด และการกระทำจะไม่ทำให้เรากลายเป็นคนน่าเบื่อหรือครับ ไม่มีวัน แตกต่างนะใช่ แต่ไม่น่าเบื่อแน่นอน พระเยซูน่าเบื่อหรือ ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ พระพุทธเจ้าน่าเบื่อที่อยู่ใกล้ๆหรือเปล่า ประชาชนห้อมล้อมอ้อนวอน อยากอยู่ตรงหน้าพวกเขา ไม่มีใครที่บรรลุความเป็นคุรุแล้วน่าเบื่อ อาจไม่ธรรมดา อาจพิเศษ แต่ไม่น่าเบื่อแน่นอน เธอต้องการให้ชีวิตโงหัวขึ้นเสียทีใช่ไหม เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ ด้วยการจินตนาการถึงวิถีทางที่เธออยากให้เป็น แล้วจงเข้าสู่หนทางนั้น ตรวจสอบทุกความคิด คำพูด และการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับวิถีดังกล่าว แล้วเบี่ยงออกมา หากความคิดไปคนละทางกับภาพตัวตนสูงสุดของเธอ จงเปลี่ยนความคิดใหม่ หากกล่าวถ้อยคำที่ไม่เป็นตามความคิดอันสง่างามสูงสุด จงตั้งใจว่าฉันจะไม่กล่าวคำนั้นอีก หากทำในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์สูงสุดของเธอ ให้ตัดสินใจไปเลยว่า จะทำอย่างนั้นเป็นครั้งสุดท้าย และปฏิบัติให้ถูกต้องต่อใครก็ตามที่เธอเกี่ยวข้อง หากทำได้ ผมเคยได้ยินคำสอนอย่างนี้ และผมก็เยาะหยันมาตลอด เพราะมันดูไม่ซื่อสัตย์ยังไงไม่รู้ หมายความว่าถ้าคุณซมซานเหมือนหมา คุณก็ไม่ควรยอมรับสภาพ ถ้าคุณถังแตกยังกับยาจก คุณก็ไม่ควรพูดถึง ถ้าคุณโคตรว้าวุ่น คุณก็ไม่แสดงออกให้ใครเห็น มันทำให้ผมนึกถึงตอนคนตกนรก3คน คนหนึ่งเป็นคาทอลิก คนที่สองเป็นยิว คนที่สามเป็นพวกนิวเอจ มารเยาะเย้ยชาวคาทอลิกว่า ไงล่ะ ชอบความร้อนไหม ชาวคาทอลิกทำจมูกฟุดฟิตตอบ ขออุทิศแด่พระผู้เป็นเจ้า เมื่อมารถามยิว เขาตอบว่า ผมจะคาดหวังอะไรได้เล่า นอกจากนรกขุมอื่นๆอีก ส่วนพวกนิวเอจเหงื่อไหลซิกซิกตอบว่า ร้อนอะไร ความร้อนอะไรที่ไหน ตลกดี แต่ฉันไม่ได้ให้เธอเพิกเฉยปัญหา หรือแซงว่ามันไม่มีจริง ฉันพูดถึงการสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วให้บอกความจริงสูงสุดที่เธอมีต่อสิ่งนั้น หากเธอจนกรอบ เธอก็จนกรอบ เปล่าประโยชน์ที่จะโกหก และจริงๆจะยิ่งแย่ ถ้าพยายามสร้างเรื่องราวเพื่อจะไม่ยอมรับ ทว่าความคิดที่เธอมีต่อมันเช่น ถังแตกเป็นเรื่องแย่ มันเลวร้ายมาก ฉันแย่มาก เพราะคนดีๆที่ทำงานหนักและเพียรพยายามจริงๆ จะไม่ถังแตกอย่างนี้ จะกำหนดว่าเธอจะมีประสบการณ์ถึงสภาวะถังแตกอย่างไร ถ้อยคำที่เธอมีต่อมันเช่น ฉันจน เงินสักบาทก็ไม่มี ไม่มีเงินเลย จะกำหนดว่าเธอจะจนกรอบไปอีกนานแค่ไหน สิ่งที่เธอปฏิบัติต่อมันเช่น รู้สึกเวทนาตัวเอง นั่งหดหู่ หมดอาลัยตายอยาก ไม่พยายามหาทางออกเพราะว่า ยังไงก็ตาม จะมีประโยชน์อะไร จะยิ่งสร้างความจริงในระยะยาวของเธอ อย่างแรกที่ควรเข้าใจคือ จักรวาลนี้ไม่มีสภาวะที่ดี หรือแย่ มันแค่เป็นเช่นนั้นเอง ฉะนั้นเลิกตัดสินคุณค่าได้แล้ว อย่างที่สองที่ควรรู้คือ ทุกสภาพการดำรงอยู่ชั่วคราว ไม่มีสิ่งใดเหมือนเก่า ไม่มีสิ่งใดคงที่ สิ่งสิ่งหนึ่งจะเปลี่ยนไปทางไหน ขึ้นอยู่กับตัวเธอเอง